สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอานาสตอรี่อร่อยง่ายๆ สไตล์บ้านๆค่ะ วันนี้พี่อานาจะมาทำแกงคั่วต้นบอนใส่กุ้งใส่ไข่ค่ะ ต้นบอนมียางด้วยค่ะ ต้องเอาไปล้างน้ำแล้วก็ต้มน้ำทิ้งหนึ่งครั้งค่ะ ให้ล้างบีบน้ำออกให้หมด เพื่อให้น้ำแกงซึมเข้าได้ดีค่ะ มาดูเครื่องแกงกันค่ะ วันนี้พี่อานาใส่ใบตะไคร้ลงไปด้วยเพื่อจะได้หอมมากยิ่งขึ้นค่ะ เครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต้มไข่แล้วก็ปอกไข่กันค่ะ บุบไข่ให้ทั่วทั้งลูกเลยนะคะ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้สักครู่ค่ะ จะปอกง่าย ถ้าใครไม่มีต้นบอนเหมือนของพี่อานาสามารถใช้ต้นคูนหรือต้นอ้อดิบแทนได้ค่ะ ตอนล้างต้นบอนพี่อานาแนะนำว่าให้ใส่ถุงมือซะหน่อยค่ะ เพราะต้นบอนมียางเผื่อว่าจะแพ้ได้ค่ะ เครื่องละลายดีแล้วเดี๋ยวเตรียมใส่ไข่ต้มลงไปเลยค่ะ พี่อานาใส่ไข่ลงไปก่อนเลย น้ำแกงจะได้ซึมเข้าและไข่ก็จะเหนียวอร่อยค่ะ รอน้ำแกงเดือดค่ะ กุ้งพร้อมแล้ว ถ้าใครจะใส่ปลาย่างก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว อย่าลืมชิมด้วยนะคะ ลองทำดูนะคะ ฝีมือเราเองยังไงก็อร่อยค่ะ สุกแล้วปิดไฟค่ะ เตรียมเสิร์ฟได้เลย อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเจอกับพี่อานาในคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ